ตำนานกาเผือก คืนเพ็ญเดือนยี่แสงโคมลอยส่องฟ้าทั่วแผ่นดินล้านนา ประทีปแห่งศรัทธาจุดขึ้นเพื่อบูชาพระคุณของแม่กาเผือก ผู้เป็นที่มาของตำนานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ การครั้งหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำคงคา มีแม่กาเผือกผู้เปี่ยมด้วยเมตตาอาศัยอยู่บนต้นมะเดื่อใหญ่ นางออกไข่ไว้ห้าฟองเลี้ยงดูด้วยความรักและความห่วงใย จนวันหนึ่งพายุใหญ่พัดมา ฟ้าคะนองสถานปฐพีลมแรงและสายน้ำเชี่ยวกราก ไข่ทั้งห้าถูกพัดพาไปคนละทิศคนละทาง แม่กาเผือกบินตามหาลูกน้อยด้วยหัวใจแห่งแม่ แต่ไม่อาจพบลูกสักฟอง ความเศร้ากัดกินใจจนสิ้นชีวิต ด้วยบุญบารมีแห่งความรักบริสุทธิ์ แม่กาเผือกจึงได้ไปเกิดเป็นพรหมในพรหมโลก ไข่ทั้งห้าต่างมีผู้เก็บไปเลี้ยงด้วยความเมตตา แม่ไก่เก็บไข่ใบแรก แม่นาคเก็บไข่ใบที่สอง แม่เต่าเก็บไข่ใบที่สาม แม่โคเก็บไข่ใบที่สี่ แม่ราชสีห์เก็บไข่ใบสุดท้าย เมื่อเติบใหญ่เป็นหนุ่มอายุ สิบหก ปี ต่างตั้งใจออกบวชเป็นฤาษีเพื่อบำเพ็ญศีลภาวนาในป่า ด้วยแรงแห่งบุญบารมี ฤาษีหนุ่มทั้งห้าได้มาพบกันโดยมิได้นัดหมาย เมื่อเล่าความหลังให้กันฟัง จึงรู้ว่าต่างเป็นลูกของแม่กาเผือกองค์เดียวกัน ด้วยแรงแห่งศรัทธาและความกตัญญู แม่กาเผือกผู้เป็นพรหมจึงเนรมิตร่างลงมา ปรากฏต่อหน้าลูกทั้งห้าอีกครั้ง ก่อนจากกันแม่กามอบตีนกาสามแฉก ทำจากฝ้ายพันเป็นเกลียวให้ลูกๆนำไปจุดบูชา เพื่อระลึกถึงพระคุณของแม่ชั่วกาลนาน ลูกทั้งห้าบำเพ็ญบารมีเรื่อยไป จนได้ตรัสสู้เป็นพระพุทธเจ้าในภัทรกัลป์ทั้งห้าองค์ พระกุสันทะผู้มีแม่เป็นไก่ พระโกนาคมนะผู้มีแม่เป็นนาค พระกัสสปะผู้มีแม่เป็นเต่า พระโคมะผู้มีแม่เป็นโค และพระเมตไตรผู้มีแม่เป็นราชสีห์ ทุกค่ำคืนวันเพ็ญเดือนยี่ เมื่อโคมลอยขึ้นฟ้าส่องแสงพร่างพราย คือการระลึกถึงพระคุณของแม่กาเผือก ผู้ให้กำเนิดแห่งแสงธรรม แสงนั้นคือแสงแห่งเมตตาศรัทธาและความกตัญญู ที่สืบต่อกันมาจนถึงวันนี้